โรงเรียนวันนี้ อาหารโรงเรียนวันนี้ พังข้อกุล พังข้อกุล นี่นะคืออาหารโรงเรียนวันนี้ ที่ทำกับแป้ง ไข่และนม เป็นอาหาร ว่างวันนี้แต่เขาทำเป็นอาหารเที่ยง แล้วก็จะมีกินกับของหวานที่เป็นมาเมโลน เขาเรียกมาเมโลนเนี่ยซีล อันนี้คือหวาน นี่กินกับอันนี้ เป็นอาหารนิยมที่เขาชอบกิน กัน จะเป็นกินกับกล้วยสุกก็ได้ หั่นกล้วยสุกใส่จานแล้วก็ใส่ ขนมเบื้องตัวนี้ แล้วก็มีซีลนั้น มาเมลอน แล้วก็ผักสดวันนี้มีแตงกวา มีมะเขือเทศ สีสันสวย แล้วก็มีพิซซ่าสลัด แล้วก็วันนี้ก็เด่นๆก็คือมียำ ยำมะเขือเทศ แล้วก็ มีแครอท อันนี้คือผักยืนพื้นทุกวัน อันนี้ก็คือ เป็นผักที่ทำขึ้นพิเศษวันนี้ ยำ ยำมะเขือเทศ ปริชิเลีย ชิคาโต อาหารเที่ยงวันนี้ก็มีแค่นี้ไม่ได้มีอะไรมาก ง่ายๆ เพราะว่าโรงเรียนวันนี้ จะเป็น โรงเรียนที่ เด็กเล็กมากกว่าที่พ่อแม่ทำงาน ยังไม่ได้ปิดเทอม เปิดอาทิตย์หน้าอีกอาทิตย์หนึ่งแล้วทีนี้อาทิตย์ต่อไปก็จะปิดเทอมใหญ่ สี่อาทิตย์ นี่ส่วนใหญ่เขาก็จะพักร้อนกัน นี่คืออาหารเที่ยงวันนี้ อันนี้ก็จะเป็นตู้ที่ใส่พวก พวก พวกเด็กที่แพ้อาหาร ตู้พิเศษตัวนี้ แล้วเขาจะเข้ามาตรงนี้แล้วเข้าแถวล้างมือกัน ล้างมือตรงนี้แล้วก็จะเข้ามา คนไหนที่ เล็กๆก็จะใช้ถาดตัวนี้ เพราะว่าเขา ไม่สามารถถือจานเดียวได้เผื่อมันตกมันหล่นถ้าเป็นอาหาร ก็แล้วแต่เด็กแล้วแต่ครูเขาจะ โอเค วันนี้คืออาหาร ของเราวันนี้นี่คือห้องนี้ อุ้ยร้อนมากพี่น้องเอ้ย ร้อนตับจะแตกเลย เคยอยู่แต่อากาศเย็นๆมาเจอสามสิบนี่โอ้ย จะเป็นลมให้ได้เลยวันนี้ ร้อนมาก นี่คืออาหารเที่ยงวันนี้ผักสีสันสดใส น่ากิน แล้วก็คืออาหารวันนี้ อาหารของเรา ตู้นี้ก็คือเป็นตู้ที่ อาหารทำเสร็จแล้วแล้วก็มา เก็บไว้เมื่อหมดเราก็เปลี่ยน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 อาหารตรงนี้ นี่สองตู้นี้แต่วันนี้ใช้ตู้เดียว ส่วนใหญ่จะเป็นเด็กเล็กและจะมีเด็กนักเรียนพวก เด็ก <coughs> ที่ ก่อนวัยเรียนมาสองกรุ๊ปวันนี้ โอเค อาหารวันนี้ก็มีเท่านี้แหละ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ที่ติดตามรับชมค่ะ